รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตคือการเดินทาง และคุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกๆที่ล้วนมีความดี ไม่ว่าคุณจะท่องเที่ยวที่ไหนในประเทศ และทุกๆที่ที่มีความดีก็ย่อมมีธรรมะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
จังหวัดสิงห์บุรี คำว่าจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยมายังไงครับ
มันมีความหมายหลายอย่าง
ตอนที่แล้วเต้ได้รู้ที่มาของจังหวัดสิงห์บุรี
วันนี้นะคะ พวกหนูจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณบ้านคูเมืองของเราค่ะ
ได้พบมัคคุเทศก์น้อย
และนี่นะคะ หอยที่ขุดค้นพบในสมัยทวารวดีค่ะ ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ว่าที่นี่เคยเป็นเมืองคูน้ำล้อมรอบค่ะ
ครับนี่ก็คือธรรมจักรที่แกะสลักมาจากหินจำลองมาจากธรรมจักรตัวจริงที่ค้นพบบริเวณเมืองโบราณบ้านคูเมืองแห่งนี้
เรียนรู้ในยุคทวารวดี สิงห์บุรียุคสุโขทัย
แล้วก็พอมาถึงสมัยสุโขทัย เราจะไล่มาเลยตั้งแต่วัดพระปราง ครั้งนั้นเนี่ยสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองทำการค้ากับอยุธยา
เอ อยากจะรู้จังว่าสิงห์บุรีในยุคสุโขทัยจะเป็นยังไง ไปดูดีกว่าครับ ไป ฮะ ที่นี่ที่ไหนกัน โอ้นี่มันพระปรางเก่าแก่มาก ยุคสมัยสุโขทัยแน่ๆเลย สาธุ ที่ที่เต้ยืนอยู่ก็คือวัดพระปรางครับ สวยงดงามมากๆเลย และแถมเก่าแก่มากๆด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเดินชมรอบๆภายในวัดก่อนเลยก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปกราบสักการะวิหารหลวงพ่อศรีกันด้วยนะครับความเป็นมาของวัดพระปราง
วัดพระปรางนี้เลขที่สามหมู่เจ็ดตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พระเดชพระคุณหลวงพ่อศรีเกสโลนี่เข้ามาอยู่ที่วัดนี้หลวงพ่อศรีนี้ท่านอุปสมบทที่วัดสุวรรณราชหงษ์ญาติโยมก็ไปสนทนากับหลวงพ่อศรีนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเข้ามาชมในวัดพระปรางเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดร้างไม่มีพระสงฆ์อยู่มีอะไรต่อมีอะไรน่าศึกษาหาความรู้มากหลวงพ่อศรีท่านก็มานั่งอยู่ตรงข้างพระปรางท่านก็ชอบใจมากว่าวัดนี้ดีหลังจากนั้นมาท่านก็มาอยู่ที่วัดนี้ วัดนี้มีโบราณสถานที่สำคัญก็คือ มีโบสถ์เก่าอยู่ตรงข้างพระปรางในสมัยอยุธยาพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็คือ สี่ร้อย กว่าปี สอง มีองค์พระปรางนี่ก็สมัยอยุธยา พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่บอกไปแล้วตอนนั้นก็มีวิหาร ที่อยู่ในวัดนี่หลวงพ่อศรีสร้างเมื่อ สองสี่หกศูนย์ และก็เจดีย์ระฆังคว่ำก็สร้างเมื่อ สองสี่หกศูนย์ เช่นเดียวกัน
ติดจากวัดพระปรางเดินออกมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจรอเราอยู่ และสิ่งนั้นก็คือ
โอ้โห แหล่งเต่าแม่น้ำน้อย
โอ้โห นี่นี่มัน แหล่งเตาเผา แม่น้ำน้อย
ถ้าพูดถึงสมัยสุโขทัยสิ่งที่โดดเด่นของสุโขทัยก็คือเครื่องปั้นดินเผา
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเตาเผาครับ
หลักฐานเช่นเตาเผาแม่น้ำน้อยแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในสมัยอยุธยาตอนต้นอยู่ที่บ้านโคกหม้ออำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีตรงนั้นที่โด่งดัง
เหตุที่มีเตาเผาก็เพราะว่าน้ำดีที่นี่ขุดลงไปขุดสระลงไปในวัดข้างหน้าอาตมาเนี่ยมาก่อนก็เป็นสระน้ำขุดสระลงไปลึกๆจะมีน้ำมาตลอดเพราะว่าอยู่ไม่ห่างแม่น้ำน้อย
ทำเลที่ไหนดีเหมาะที่จะทำธุรกิจการค้าก็รู้ว่าที่นั่นเนี่ยมีทำเลที่เหมาะสมหนึ่งดินดี
ตรงวัดพระปรางนี่ดินดีเขาขุดดินจากข้างวัดพระปรางทางทิศใต้เนี่ยเป็นเรียกว่าหนองบัวก็เอาดินขึ้นมาปั้นปั้นอิฐปั้นไหปั้นหม้อปั้นอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างก่อสร้างโบราณสถานเช่นสร้างพระปรางนี่ก็ใช้อิฐดินที่วัดนี้
สองมีป่าไม้ดีก็คือเชื้อเพลิง
มีดินดีมีน้ำดีมีป่าไผ่ที่ดีมากเมื่อก่อนป่าไผ่ลำใหญ่มากแล้วก็หนามากเขาก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาเผาเผาเครื่องปั้นดินเผา
สามมีการคมนาคมที่ดี หลังจากสุโขทัยเสื่อมอำนาจแล้วเขาจึงมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านโคกหม้อบริเวณเตาเผาแม่น้ำน้อยนั้นเพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นน่ะ คงจะเป็นชุมชนเก่ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะฮะชาวสุโขทัยรู้ทำเลดีว่ามีทำเลที่เหมาะสม
ที่โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้ ด้านในจะมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกได้ว่าในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนที่ผู้คนประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผาครับ หู เจกันขนาดกลาง อันเท่าแขนเลย บางอันสภาพสมบูรณ์ บางอันก็เสื่อมตามกาลเวลา
เขาบอกว่า บริเวณนั้นน่ะอดีตเนี่ยพื้นที่สองตารางกิโลเมตรเนี่ยเคยมีเตาเผาถึงสองร้อยกว่าเตา
และนอกจากนี้ที่นี่จะมีอะไรอีก ช่วงหน้ามาติดตามรับชมกันครับ ที่นี่เขาล่ำลือกันว่ามีเตาเผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อยากจะรู้จริงๆว่าจะใหญ่แค่ไหน หืม โอ้ โอ้ ใหญ่จริงๆ สมคำล่ำลือจริงๆครับ
เมื่อเราอ่านเอกสารทางประวัติศาสตร์ในพงศาวดารต่างๆมักจะบันทึกเรื่องเกี่ยวกับการสงครามมีการขยายราชอาณาเขตมีการพิทักษ์ดินแดนอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อหาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยได้บันทึกสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจ
เต้โชคดีมากๆเลยครับที่ได้อาจารย์บรรหารมาให้ความรู้เกี่ยวกับเตาเผา
แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยในบริเวณนี้ถ้าท่านมาในวันนี้ท่านอาจจะพบซากเตาเผาเพียง สี่ห้า เตา จริงๆแล้วในอดีตมีเป็นหลัก สองร้อย กว่าเตาในอาณาเขตหลายไร่
การค้นพบเตาเผาทำให้เรารู้ว่าในอดีตชุมชนที่นี่ประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา แล้วนอกจากนี้ทำไมที่นี่ถึงสำคัญนักล่ะ
เครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตจากเตาเผาแม่น้ำน้อยเนี่ยมีการค้นพบจากการสำรวจโบราณคดีใต้น้ำนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีการสำรวจโบราณคดีใต้น้ำ จากเรือสำเภาที่จมอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ด เป็นต้นมา ค้นพบไหสี่หูขนาดใหญ่ ขนาดกลางอะไรก็ตามแต่ นักโบราณคดีในประเทศไทยเนี่ยก็จะสันนิษฐานว่า ผลิตจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับโดยที่มองข้ามว่า ไม่น่าจะ มาจากเตาเผาแม่น้ำน้อย จบจนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี ก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีเปิดเนินเตาเผา เปิดเนินซากเตาเผา นะมีการประชุมที่วัดพระปราง โดยมีหลวงพ่อแพรนะฮะท่าน เเป็นองค์อุปถัมภ์ในการที่จะหาเงินมาทำการสำรวจ พอเปิดหน้าดินที่เป็นเนินซากเตาเนี่ยทุกคนตกใจครับตกใจว่าใต้เนินนั้นเป็นซากเตาที่ใหญ่มาก กว้างถึง สี่ถึงห้า เมตร ยาวถึง สิบสองถึงสิบสาม เมตร ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยตั้งแต่มีการศึกษาเรื่องเตาเผามา นักโบราณคดีในประเทศไทยทั้งหมด สันนิษฐานว่าไหสี่หูที่ค้นพบในซากเรือต่างๆที่แต่เดิมคิดว่ามาจาก ศรีสัชนาลัยสุโขทัยเนี่ยพลิกคำสันนิษฐานกันใหม่เลย ว่าทั้งหมดนั้นมาจากเตาเผาแม่น้ำน้อยที่บางระจันสิงห์บุรี
จากที่ที่ผู้คนจะนึกถึงแต่ประวัติศาสตร์ด้านการสู้รบ แต่ใครจะคาดคิดล่ะครับ ว่าที่นี่จะมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจขนาดนี้
ตั้งแต่นั้นมาเตาเผาแม่น้ำน้อยจึงได้เป็นที่สนอกสนใจบ่งบอกถึงทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นส่วนที่ส่งเสริมทำให้เกิดการค้าขายในวิถีชีวิตตลอดจนต่างประเทศได้เป็นอย่างดี
เครื่องปั้นดินเผาที่ค้นพบมากมาย รวมถึงสินค้าเครื่องถ้วยจีนที่บรรทุกสำเภามายังอ่าวไทย ของเหล่านี้ได้ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตและการพัฒนาทางเศรษฐกิจได้อย่างดีในยุคนั้นครับ ว่าแต่เขาทำกันยังไงนะ ขั้นตอนการผลิตเครื่องปั้นดินเผา
ที่ท่านเห็นอยู่คือกระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับ เตาเผาแม่น้ำน้อยเนี่ยก็จะได้วัตถุดิบจากดินในท้องถิ่น ดินในท้องถิ่นแถวภาคกลางนี้ ก็จะเป็นดินที่มีเหล็กสูง และเมื่อเผาแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเผาอุณหภูมิสูงมากก็เป็นสีน้ำตาลเข้มมาก เมื่อขุดดินขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็นำมาหมัก มานวดให้เข้ากันดี แล้วก็ทำการขึ้นรูปใน กระบวนการเครื่องปั้นดินเผา ที่นี่ก็จะเป็น ขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนก็มี ขึ้นรูปด้วยอิสระโดยใช้มือบีบก็มีนะครับจากการขึ้นรูปแล้วก็นำมาตกแต่ง อาจจะขูดขีดอาจจะมีการทำให้บางขึ้นหรือขูดขีดลวดลายต่างๆแล้วก็นำไปตากแห้งต้องตากในร่มนะครับไม่สามารถตากกลางแดดได้การตากแห้งนั้นเร่งให้เร็วเกินไปก็จะทำให้แตกได้เสร็จแล้วก็เมื่อตากแห้งแล้วก็จะนำไปเผาบางส่วนก็อาจจะไปชุบเคลือบเคลือบในสมัยก่อนนั้นเป็นเคลือบจากวัสดุธรรมชาตินะครับจากขี้เถ้าผสมกับดินเลนส่วนที่ไม่เคลือบก็จะเผาอุณหภูมิต่ำประมาณแปดร้อยองศาเซลเซียสส่วนที่เคลือบก็จะเผาอุณหภูมิสูงอาจจะถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสเผาในเตาโดยใช้ ฟืนเป็นเชื้อเพลิงการเผานั้นใช้เวลานานนะครับอาจจะเกือบสัปดาห์ทีเดียวการเผาที่จะดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าต้องใช้ความชำนาญในการดูแสงในการดูสีของไฟที่ในเตาเมื่อเผาได้ที่แล้วเขาก็จะปิดเตารอจนเย็นเมื่อเย็นเสร็จแล้วก็จะเปิดเตาออกมาแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ออกมานำไปขายได้นำไปจำหน่ายได้นะครับ นี่กรมศิลปากรมา
หลังจากที่ได้ทราบเกี่ยวกับเตาเผาแล้ว
มานั่นแล้ว
มีบางสิ่งที่อาจารย์บรรหารอยากจะบอกกับเต้เกี่ยวกับเจดีย์พระปราง
มาบูรณะ แล้วเขาก็ เอาอิฐมาเพิ่มเจดีย์รูปปรางนั้นมีความละเอียดมีความซับซ้อนซึ่งช่างชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมิได้จะทำกันง่ายๆจะบ่งบอกถึงความสำคัญ ของวัดนี้ในอดีตได้เป็นอย่างดีพระปรางเป็นร่องรอยของความเจริญนะครับ
สมัยที่สี่ร้อยกว่าปีเนี่ยญาติโยมจะมาอยู่ในวัดนี้หนาแน่นมากกรมศิลปากรก็มาศึกษาอย่างนั้นเพราะว่าจะมีคนงานจากชาวบ้าน มาปั้นไหปั้นอะไรต่อมีอะไรของใช้ไม้สอยเนี่ยแม้กระทั่งครกน้ำพริกไหสองหูท่อน้ำประปาดินเผาลูกกระสุนปืนใหญ่ปืนเล็กขนาดกลางนี่ก็มีเจอเจอที่อยู่ในวัดพระปรางอยู่ที่หอเรียนอาตมาก็เก็บเขาไว้เหล่านี้เป็นต้น
การที่จะมีเจดีย์รูปพระปรางนั้นไม่ใช่ง่ายๆนะจะต้องมีช่างที่มีฝีมือดีดำเนินการก่อสร้าง
เด็กนักเรียนดำชาวบ้านก็มาเรียนที่วัดเนี่ยพระสอนบ้างแล้วมีครูสอนบ้างสมัยนั้นเหล่านี้เป็นต้นและญาติโยมก็มาอาศัยอยู่ใกล้ๆวัดเมื่อก่อนเยี่ยวนาแน่นมาก
ฉะนั้นวัดนี้เป็นศูนย์รวมของชุมชนในอดีตเป็นชุมชนใหญ่ เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผานะและมีวัดพระปรางเป็นศูนย์กลาง
พระปรางถือเป็นโบราณสถานที่มักพบเห็นได้ตามสถานที่เก่าแก่ แล้วทำไมคนโบราณถึงต้องสร้างเป็นพระปรางด้วย ที่มา ของพระปราง
การสร้างปรางนั้นเป็นคติ นิยมความเชื่อ นะถือว่าเป็นจุดศูนย์รวม ของจักรวาลที่เราได้รับอิทธิพลมาจากเขมรนะครับและมีการค้นพบที่ฐานพระปรางว่าที่ฐานพระปรางนั้นทำจากอิฐที่เป็นซากเตา นั้นนักโบราณคดีจึงได้สันนิษฐานว่าเจดีย์รูปปรางองค์นี้จะสร้างขึ้นที่หลังเตาเผานะครับ
การค้นพบทางโบราณคดีปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ จะไม่สำเร็จได้อย่างแน่นอน หากไม่เกิดจากความร่วมมือของหลายๆคน บนชั้นสามของพิพิธภัณฑ์นั้น ได้จัดแสดงประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ที่มีคุณูปการต่อการอนุรักษ์แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้ครับ
ชั้นบนของอาคารนี้จะเป็นที่แสดงประวัติพระสงฆ์ที่สำคัญ ที่มีคุณูปการต่อการอนุรักษ์แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยหลวงพ่อศรี หลวงพ่อทอง หลวงพ่อแพรตลอดจนท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อศรีเนี่ยเป็นพระที่ว่ามีสัจจะ มีขันติมีธรรมะเป็นพระที่ไม่ค่อยช่างพูดแต่มีคำพูดแต่ละคำมาเนี่ยญาติโยมเกรงขามวาจาสิทธิ์หลวงพ่อศรีนี้
จะมีสมณศักดิ์ประจำที่นี่ก็คือศรีวิริยะโสภิต พระสงฆ์ท่านใดที่ดำรงเจ้าวาด จะมีสมณศักดิ์ลงท้ายด้วยว่า วิริยะโสภิต จะเป็นหลวงพ่อศรีหลวงพ่อทองและเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน อาคารหลังนี้เราจึงใช้ชื่อว่าแหล่งข้อมูลเตาแม่น้ำน้อย ศรีสุวรรณวิริยะโสภิต เพื่อเป็นที่ระลึกถึงคุณูปการของพระสงฆ์ที่ท่านมีพระคุณ ในอดีตและปัจจุบันครับ
เราได้ทราบถึงเศรษฐกิจโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงสัยไหมครับ ว่าผู้คนในอดีตเขาเป็นอย่างไร วัดพระปรางในอดีต
เมื่อนับปีถอยหลังไปตั้งแต่สองสี่แปดสองถอยหลังไปเนี่ยหลวงพ่อศรีญาติโยมเนี่ยจะเคารพนับถือท่านมากให้ทำดีอย่างไรญาติโยมเขาสมัยก่อนเขาก็จะมีศีลธรรมประจำใจ ศีลธรรมประจำใจนี่ญาติโยมไม่ต้องไปรับจากพระที่วัดที่โน่นที่นี่คำว่าศีลธรรมประจำใจนี่แน่นอนที่สุดญาติโยมสมัยก่อนสมัยนั้นคำว่าบวรนี่แน่นอนเพราะบ้านโรงเรียนวัดเนี่ยจะมารวมกลุ่มกันอยู่ที่วัดมาอยู่กันเต็มหมดแล้วเราเรียนหนังสือพระก็สอนบ้างมีครูสอนบ้างคนสมัยก่อนเนี่ยเขาขยันสวดมนต์ไหว้พระเขาก็เหมือนเราสมัยนี้เนี่ยแต่สมัยก่อนนี้เขาแน่นอนคนสมัยนี้ยังมีจิตใจเล่าร้อน เปรียบเทียบได้เลยขี่จักรยานก็ขี่แซงก็วิดวิดวิดขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็แซงก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดสมัยก่อนเนี่ยนานๆจะมีคนเสียชีวิตสักทีคำว่ารถชนกันตายเนี่ยไม่มีเป็นเด็ดขาดเดี๋ยวนี้คนมันขาดศีลขาดธรรมวัดวาเขาไม่ค่อยได้เข้าพระเจ้าก็ไม่ค่อยได้พบฉะนั้นก็ไปพบอย่างอื่นเหล่านี้เป็นต้นดีก็มีที่ไม่ดีก็มีปะปนกันไป อันนี้มันต้องเริ่มมาจากที่พ่อแม่แล้วมาลูกสอนลูกแล้วมาที่โรงเรียนเดี๋ยวนี้เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างคือมันอยู่ที่ศีลธรรมประจำใจของคนนี่แหละคนที่ห่างวัดห่างวาถ้าใกล้วัดจริงๆแล้วสวดมนต์ไหว้พระนะวันพระก็ไปวัดไปทำบุญใส่บาตรไปกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะไปต้นไร่ไปนาพ่อแม่ก็พาไปสอนให้ทำนั่นทำนี่สมัยนี้ไม่มีแล้วพ่อแม่ไปต้นไร่ไปนาลูกก็ไปเรียนมันไปคนละทางกันละเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นก็นี่แหละคนมันจึงห่างศีลธรรมห่างวัดห่างวาห่างพ่อห่างแม่ขอเจริญพร
ดังนั้นแล้วหากไปแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย ก็อย่าลืมไปไหว้สักการะวัดพระปรางด้วยนะครับ หมดเวลาแล้ว ต้องกลับแล้วล่ะ โอ้นี่เข้านี้ดีกว่า ไปเลย บ๊ายบาย อ๋อโอ้ กลับมาแล้วครับ